ที่โครงการได้สอนได้ทำกิจกรรมเยอะมากนะคะได้ไปเข้าค่ายไม่ว่าจะเป็นการเรียนว่าเรื่องทักษะชีวิตต่างๆก็รวมไปถึงการทำอาหารการเล่นดนตรีหรือว่าแม้กระทั่งการเล่นกีฬาค่ะ
ได้เรียนรู้กิจกรรมต่างๆ ทำให้หนูได้เป็นคนที่กล้าแสดงออกมากยิ่งขึ้น มีความมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ
อาจารย์กุ้งอาจารย์เต๋ก็ดูแลเป็นอย่างดี พาไปเข้าค่ายอบรมต่างๆ ก็ทำให้หนูได้มีความรู้ แล้วก็สามารถต่อยอดได้ในปัจจุบันเลยค่ะ
ปัญหาที่เด็กและเยาวชนพบเจอในหมู่บ้านก่อนที่จะมี Compassion เข้ามา อย่างแรกก็คือเด็กมีปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติด แค่นั้นยังไม่พอเกี่ยวกับการศึกษา ตอนนั้นจำได้ว่าเด็กที่ไปโรงเรียนแล้วก็มีครูสั่งงานที่จะมาทำที่บ้าน พ่อแม่ผู้ปกครองก็การศึกษาไม่สูง ก็เลยไม่มีความสามารถที่จะสอนเด็ก ก็เลยให้เด็กมาทำการบ้านที่โครงการ โดยมีพี่ๆได้สอนให้กับเด็ก ตอนแรกเรารับสมัครเด็กที่มาอยู่ในโครงการพ่อแม่ผู้ปกครองบางท่านไม่อนุญาตให้เด็กเข้ามาร่วมกิจกรรม ถ้าเด็กมาที่นี่เราจะไม่บังคับให้เด็กเชื่อพระเจ้า จะไม่บังคับให้เด็กเปลี่ยนศาสนา แต่เรามีข้อตกลงกับผู้ปกครองว่าเด็กที่มาที่นี่หนึ่งคือต้องอธิษฐานเป็นร้องเพลงเป็น แล้วก็ท่องพระคัมภีร์เป็น แล้วหลังจากนั้นพอเด็กเข้ามาผู้ปกครองเห็นการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง ผู้ปกครองก็ยอมรับก็เริ่มขอความช่วยเหลือจากผู้ปกครองเท่าที่ผู้ปกครองทำได้ เช่นมาพัฒนาโบสถ์มีภาระใจที่จะช่วยเหลือในด้านอื่นๆผู้ปกครองก็ให้ความร่วมมือครับ
ลูกเข้าร่วมโครงการ2คนค่ะ ตั้งแต่มีโครงการนะลูกๆได้เรียนทักษะการเล่นดนตรี การเล่นกีฬา ลูกทั้งสองเล่นกลองกับกีตาร์ได้ค่ะ แล้วก็รับใช้พระเจ้าในการเล่นดนตรีนมัสการพระเจ้าค่ะ
โครงการนี้เข้ามาก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วเป็นการที่พัฒนาละอ่องได้ดีนะครับ เมื่อก่อนเราบ่เคยหันว่าละอ่องที่จะมีส่วนร่วมนะครับ แต่ว่าโครงการนี้เข้ามาปุ๊บก็มีการร่วมไม้ร่วมมือกันมีกอกลุ่มกันเป็นหมู่เป็นหมู่นะครับ เข้ามาพัฒนาแบบเข้ามาช่วยเหลือในหมู่บ้านช่วยเหลือชุมชนนะครับ
ตลอดระยะเวลา 15 ปีของการทำพันธกิจเด็กและเยาวชนร่วมกับ Compassion เราเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตของเด็กๆ ในชุมชน ในคริสตจักร ที่เราเห็นได้ชัดก็คือการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองเด็ก แล้วก็ผู้นำในชุมชน เมื่อเด็กๆเข้ามาเรียนรู้ที่คริสตจักร เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องราวของพระเจ้า และอีกหลายด้านที่ได้เรียนรู้ในคริสตจักร ทำให้ชีวิตของเด็กๆได้เปลี่ยนแปลง ทำให้ครอบครัวของเขากลับมารับเชื่อโดยผ่านทางชีวิตของเด็กๆ เราเห็นประมาณ 2-3 ครอบครัวที่เด็กดึงครอบครัวมารับเชื่อ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
บางครั้งทางผู้ปกครองก็ได้นำความรู้จากเด็กที่มาเรียนที่นี่ครับแล้วก็ไปเป็นตัวอย่างให้กับพ่อแม่ก็มีเยอะครับไม่ว่าด้านจิตวิญญาณการพูดการจาหรือว่าการสื่อสารต่างๆครับเมื่อก่อนชาวบ้านเราจะมียาเสพติดเยอะแต่พอโครงการเข้ามาเขาจะห่างไกลจากยาเสพติดนั่นด้วยเขาได้มาเรียนได้นำความรู้จาก compassion ตรงนี้ครับ
ก็เห็นถึงหัวใจของศิษยาภิบาลกับภรรยาที่ได้เสียสละมาทุ่มเทที่คริสตจักรแห่งนี้ แล้วก็เลยเริ่มต้นพันธกิจเด็ก แล้วก็ได้รวบรวมพี่น้องสมาชิกคริสตจักรร่วมแรงร่วมใจกันในการทำพันธกิจตรงนี้นะคะ ก็ได้เชื่อมโยงแล้วก็ร่วมมือกับชุมชนให้เข้ามาช่วยกันพัฒนาแล้วก็สร้างเด็กเยาวชนเนี่ยเป็นกำลังสำคัญให้กับชุมชนแห่งนี้
หนูเข้ามาโครงการตั้งแต่อายุ 9 ขวบค่ะ หรือว่าป.4 ค่ะ ตอนนี้เป็นครูประจำชั้นนักเรียนชั้นอนุบาล 1/2 ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลสันผักหวานค่ะ
จากเดิมน้องนัทเป็นเด็กที่เงียบแล้วก็ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยกล้าเข้าหาพี่ๆ แต่ว่าขอบคุณพระเจ้าเมื่อน้องเข้ามาเรียนที่นี่ จากกิจกรรมต่างๆที่น้องได้ทำน้องได้มีส่วนทำให้น้องมีความกล้าแสดงออก แล้วก็น้องมีความคิดทัศนคติดีขึ้นมากๆ แล้วก็ชีวิตของน้องน่ารักมากๆค่ะ เป็นพระพรให้กับเด็กน้องๆรุ่นต่อรุ่นค่ะ
ขอบคุณที่ให้โอกาสมอบประสบการณ์ความรู้ทักษะต่างๆให้ค่ะ ขอบคุณผู้อุปการะที่คอยเขียนจดหมายส่งความรักผ่านจดหมายให้ตลอดค่ะ รู้สึกว่าอบอุ่นค่ะ เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะหนูก็ทำงานที่ร้านอาหารฝรั่งค่ะที่เชียงใหม่เนี่ยแหละค่ะแล้วก็หนูแค่มีความฝันว่าอยากมีร้านเล็กๆของตัวเองแบบนี้ค่ะ
ครอบครัวของน้องได้สูญเสียพี่สาวไป แล้วก็ทำให้ความเชื่อของพ่อกับแม่น้องก็ห่างจากพระเจ้า และตัวน้องเองก็ได้อธิษฐาน แล้วก็ได้พูดคุยเสมอว่าอยากจะให้พ่อกับแม่ได้กลับมาหาพระเจ้า ได้กลับมาเข้าที่คริสตจักรอีกครั้ง ก็ได้หนุนใจน้อง แล้วก็ได้อธิษฐานเผื่อน้อง หลังจากนั้นเราก็เห็นสิ่งที่พระเจ้าทำพ่อแม่ของน้องกลับมาหาพระเจ้าอีกครั้ง กลับมานมัสการที่คริสตจักรอีกครั้ง และชีวิตของน้องกันทำให้ พ่อแม่ของเขาเปลี่ยนแปลง น้องกันจะเป็นคนที่หนุนใจพ่อแม่ตลอด
หนูก็อยากขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกคนอาจารย์กุ้งอาจารย์เต๋ทั้งสองคนค่ะเขาก็เป็นเหมือนครอบครัวของหนูเลยเขาก็แบบสนิทสนมกับพวกเราค่ะเวลามีอะไรเราก็สามารถไปปรึกษาเขาได้ถ้าหนูไม่ได้เข้ามาในโครงการนี้หนูก็คงไม่ได้มีโอกาสแบบนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับคริสตจักรที่นี่ด้วยนะคะก็ทำให้หนูได้มาใช้เวลาที่เรารู้จักกับพระเจ้ามากขึ้นและขอบคุณสำหรับผู้อุปการะด้วยค่ะที่เขาคอยส่งจดหมายส่งคำหนุนใจแล้วก็หนูอยู่ในคำอธิษฐานเขาตลอดค่ะ
ปัจจุบันนะคะหนูกำลังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ชั้นปีที่ 4 สาขาปฐมวัยค่ะ กิจกรรมที่โครงการได้สอนนะคะมีมากมายเลยค่ะ ทั้งด้านทักษะชีวิตต่างๆ ทางด้านจิตวิญญาณได้เรียนรู้เรื่องของพระเจ้ามากขึ้นค่ะ
ตอนแรกน้องแอมมี่ยังไม่ได้รับเชื่อพระเจ้า แต่น้องมีโอกาสได้ไปบวชกับตากับยาย แล้วหลังจากนั้นน้องก็ได้สัมผัสถึงความรักของพระเจ้าผ่านทางกิจกรรมโครงการ และน้องก็ได้ตัดสินใจรับเชื่อพระเจ้าผ่านทางโครงการ น้องก็ได้สำแดงชีวิตของน้องในการเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับครอบครัว ในด้านความเชื่อความสัตย์ซื่อกับพระเจ้า และจนวันหนึ่งครอบครัวของน้อง น้องชาย พ่อแม่ก็ได้กลับมาหาพระเจ้าตามน้องค่ะ
ก็อยากจะขอบคุณทาง Compassion ค่ะทำให้หนูได้มีโอกาสหลาย ๆ ด้าน ก็อยากจะขอบคุณผู้อุปการะที่สนับสนุน ขอบคุณทางคริสตจักร ทางเจ้าหน้าที่ทุกคนที่คอยดูแลแล้วก็เป็นเสาหลักของที่นี่ค่ะ
คือเราเห็นว่าเด็กมีความหวังชีวิตมากขึ้น อยากที่จะพัฒนาตัวเอง อยากที่จะเรียนต่อให้สูงขึ้น มีอนาคตที่สดใสมากขึ้น ก็เห็นเด็กหลายๆคนที่เขาประสบความสำเร็จ เรียนจบระดับปริญญาตรี มีอาชีพการงานที่ดี แล้วก็ไม่ได้ลืมคริสตจักรที่นี่ ไม่ได้ลืมชุมชนบ้านเกิดของเขา เขาก็ยังกลับมาเยี่ยม กลับมาร่วมรับใช้ กลับมาดูแลพันธกิจพัฒนาชุมชนด้วยกัน พัฒนารุ่นน้องๆต่อไป
ก็รู้สึกภูมิใจในตัวลูกมาก ถ้าไม่มีโครงการก็คิดไม่ออกว่าลูกจะมีความสำเร็จได้ในระดับนี้หรือเปล่า อยากจะขอบคุณโครงการ Compassion ที่เข้ามาในชุมชนค่ะ เข้ามาพัฒนาชุมชน แล้วก็เข้ามาพัฒนาเด็กในหมู่บ้านของเรา แล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนทุนการศึกษาอาหาร แล้วก็อุปกรณ์การเรียนให้กับเด็กๆทุกคน ซึ่งเป็นสิ่งที่ช่วยแบ่งเบาภาระผู้ปกครองได้มากเลยค่ะ
เราได้รับการ support จาก Compassion ดีมากๆในทุกๆด้านจริงๆค่ะ ทั้งความรู้อุปกรณ์ที่ทำให้เราสามารถต่อยอดได้ค่ะ จากการทำภารกิจกับเด็กๆ รู้สึกขอบคุณพระเจ้าในชีวิตของเด็กๆทำให้สร้างชีวิตของตัวดิฉันเองด้วยค่ะ จากการเรียนรู้ในชีวิตของเด็กๆแต่ละคนแต่ละครอบครัว
ก็รู้สึกชื่นชม รู้สึกขอบคุณพระเจ้า คริสตจักรได้เริ่มต้นการดีไว้แล้ว พระเจ้าก็จะนำการดีนั้นอย่างประสบความสำเร็จตามน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระเจ้าต่อไปอย่างแน่นอน ก็ขอพระเจ้าทรงอวยพร แล้วก็ Compassion ก็ยินดีเป็นเพื่อนคู่มิตรเคียงคู่กันไปเสมอ สุดกำลังที่เราจะทำได้